อ๋อสวัสดีครับคุณป่าวินนะครับ
สวัสดีอีกครั้งกับอ้อพอเพียงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะรำถวาย
พี่ฝากอันนี้นะ
ได้ได้ได้มา
ค่ะ นี่หาคนฝากอยู่กับพี่ออกอะไรนะพี่อ้อ
อ้อพอเพียง
อ้อพอเพียงดูก่อนนะคะ
ครับ
เพลงอะไร
นะ
รอบเดียวพอแล้วลูก
พี่นัทพี่นัทตั้งขาดิ
รอบเดียวเจ้าไปโรงเรียนใช่ไหม
ตั้งขาผม ผมถ่ายคลิปไว้
รอบเดียวพอ
อืม
เพลงนี่แหละปู่ปาริจิตนั่นแหละ
อืม
ตอนนี้
พอเดียวรอบเดียวพอเลยครับมา
น้องน้ำมันเอ้าขึ้นไปฟ้าไหม
มันไม่เห็นคนอ่ะ
ครับ เราจะรำถวายแล้วนะครับ
แม่มา
เช้านี้น้องน้ำมนต์ก็
อ๋อสวัสดีครับตอนนี้ก็จะจ่าแล้วนะครับต้องไปดูข้างหน้าครับข้างหลังเราไม่ชอบดูครับ
มาถวายรำถวายนะครับ อ่าอย่าบังกล้องครับสวัสดีครับคุณแม่ขา
อ๋อเราไม่ได้บังนะครับ
เอามาถือสองกล้องแล้วครับตอนนี้
อ่ะพี่อ้อพี่อ้อได้แล้วเข้ามา
เราไม่ดูครับข้างข้างหลังมาดูข้างหน้าดีกว่านะครับอ่าจัดไปแล้วนะครับ
อ่ะ อ่ะ ไปครับ นะครับตอนนี้ก็
เต็มๆนะครับ เอฟ ซี ก็ดูนะครับน้องน้ำมนต์นะครับ
ยายคำใส นะครับกำลังจะรำถวายนะครับ
ปะที่ เออ โอ้ยทำไมมันเหงียนไม่ได้เนี่ย
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมอยู่นะครับ
โอเคยิ้มหน่อยน้ำมนต์ นี่ทำหน้าบูดี
แม่คำใสก็กำลังจะรำถวายด้วยนะครับก็มีแม่คำใสน้องน้ำมนต์นะครับแล้วก็
ขากล้องมันต่ำ
อืมต่ำ
วางมันจะลำบากต้องวาง
โอ้ยโน
ไม่
สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรครับอันนี้ทำคลิป
เดี๋ยวให้ดู หนังหน้าของท่านนะครับ
ครับในเพนุวัฒน์ก็มาอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ
ลงไปนะครับ เอฟ ซี แกต้องเสียมารยาทไปหน่อยนะครับขอโทษนะครับ
กำลังจุดธูปอธิษฐานจิต
จูอะไรเนี่ย
แสงมันไม่คืน
ก็ดูจังหวะดีๆไปก่อนนะครับ
นะครับ เดี๋ยว ย้ายมุมนะครับย้ายมุมเผื่อแสงจะโอเคกว่านะครับ
เอาเลยนะ
ตอนนี้ก็
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
กำลัง ตั้งจิตอธิษฐานจิตไม่รู้ว่า เนื่องในงานอะไรนะครับผม
นะโมตัสสะ
พอดีมาแล้วก็เห็น
พุทธัสสะ
เขากำลัง
อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคามหาราพังปสิทธิเมนะ
จะ รำถวายนะครับ
มะนาโคอริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคามหาราพังปสิทธิเม นะมะนาโคอริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคามหาราพังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะสาธุสาธุสาธุ วันนี้ขอพรให้คุณ ชุติมาแล้วก็ เอฟ ซี ของแม่ชื่อ
ซีแดนไกล
เอฟ ซี แดนใจนะครับด้วยลำปู่ปาริจิตด้วยแรงศรัทธานะครับ
อ่าด้วยแรงศรัทธานะครับ
มีลำเก้าคน ผลไม้เก้าอย่าง
จัดเต็มเลยนะครับ
น้ำเก้า
ช่วงนี้
ขวด แม่อวยพรเลยอวยพรให้ เอฟ ซี เลยแม่
เต็มนะครับช่วงนี้
สาธุ
ขออำนาจปู่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าปู่ยศสุวรรณและเจ้าปู่ปา ปาริจิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าแม่โสระ
จัดเต็มนะครับ ไม่น่าจะมีวันนี้นะครับจัดเต็ม
พีโสระภาเจ้านางสองพี่น้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในณที่บ้านกกอก เจ้าบ้านหลักเมือง เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าห้วยเจ้าเจ้าภูเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาเป็นพยานให้พรเขา
น้องน้ำมนต์ ไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะตอนเช้าก็
ขอให้เขามีความสุขความเจริญคิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยเถ
ถ้าตอนเย็นก็
สาธุ
ิด
สาธุสาธุสาธุครับ
เพลงมาเลยครับ หลานจะไปโรงเรียน
ครับก็มาชมการไล่ลำถวาย
นี่แย่งซีนตลอดเลยนะคะ
ต้องรีบรำนะฮะ
นาค ของปู่ปริจิตรนะครับ
ตลอดเลย
นะครับช่วงนี้กำลัง
เพลงมา
แม่กล้องแม่
เพลงมา
วันนี้ต้องรู้แล้วมิวสิกสามแล้วคนนี้
เลยก็จัดเต็มนะครับ
หันหันกล้องให้แม่ใหญ่นะ
ไปไปไป
แม่แม่เลย
เดี๋ยวกำลัง search หาเพลงอยู่
ทางไหนล่ะ ว่า
ช่วงนี้ก็จัดเต็มนะครับแห่เข้ามาดูเยอะๆเลยนะครับ
มาแม่ ยังไม่ครบเลย
ไม่ใช่อะไรนี่ผมจัดเต็มให้เลยนะครับ
เออคนนะ
มาแม่
ไม่ว่าหอมล่ำจะคุ้นมาเรา
อย่ามาใกล้ผมนะครับ
ให้แม่มาหอมลำนู่นแหละแม่มาหอมเตรียมลำเลย
อย่ามาใกล้นะครับ ตัดไปแล้ว ตอนนี้ช่างดำไลฟ์สดกับ
ช่างดำมาแล้วนะช่างดำ
ก็กำลัง
เมื่อกี้มีคนถามหาช่างดำช่างดำมาแล้ว
ลำจัดลำถวายตั้งหิ้งนะครับ
ช่างดำมาแล้วนะครับ
ช่วงนี้ก็ช่วยมากันประจำหน่อยนะครับ โอเคอยู่ครับจันจันครับ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา
เข้ามาเลยนะครับ จังหวะนี้ช่วยได้
ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
อ้าวยาวเลยนะครับอ้าวอ้าวมาเลยครับมาเลยครับก็รำเลยนะครับ บ้านก็เต้นได้นะครับที่นี่ก็เต้นดีนะครับอ้าวโยกกันหน่อยจ้า อ้าวแม่ผู้ใหญ่โยกหน่อยจ้าโยกหน่อย เอาปัด นะครับ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนโยวายบูช
มาดูลุง
นอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเข่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ยาก ปิดเลย
เออ
ปิดเลย
ก็โอเคแล้วนะครับ ถึงเวลาไปโรงเรียนนะครับ
แม่
เราก็ถึงเวลาออกข้างนอกดีกว่านะครับ
อ๋อ ขอบคุณนะคะ คุณเอ่อ เอ่อชุติมาพร้อมครอบครัวนะคะ ขอให้ครอบครัวของชุคุณชุติมานะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งไหนขอให้สมปรารถนาทุก ทุกประการนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปเลยค่ะ
เอฟ ซี แม่เหรอ
เอฟ ซี แม่ก็ เอฟ ซี แดนไกลนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆเลยนะคะคิดสิ่งไหนขอให้สมปรารถนาทำธุรกิจการงานใดๆอยู่ก็ขอให้สำเร็จยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ สาธุค่ะ
อ่าโอเคครับ
สาธุสาธุ